กราบสวัสดีครับผมจ่าโอพาชมมาทักทายทุกคนนะครับพร้อมกับน้อง เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี รุ่น Iron Man Limited Edition รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมครับวันนี้ผมมีโปรแกรมจะไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ไม่ใกล้และไม่ไกลจากตัวเมืองอำเภอสารภีครับโดยสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่านี้ผมเคยไปเมื่อสมัยพศสองห้าสี่เก้าตอนนั้นเพิ่งเรียนจบม.ปลายเข้ามาหางานทำในจังหวัดเชียงใหม่ครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมจะไปวันนี้อยู่ในตัวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ระยะทางประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรหากดูในแผนที่ Google Map นะครับช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้วถือว่าออกสายมากๆไม่รู้จะไปถึงจุดหมายกี่โมงนะครับและที่สำคัญต้องทำเวลาด้วยเพราะเกรงว่าสถานที่ท่องเที่ยวจะปิดก่อนเดี๋ยวไปไม่ทันครับพร้อมแล้วเปิดกุญแจติดเครื่องยนต์ออกเดินทางกันเลยครับไปเจอกันอีกทีบริเวณจุดรวมพลระหว่างทางตามผมมากันเลยครับทุกคนตอนนี้ผมจอดรถรอติดสัญญาณไฟแดงอยู่บนถนนหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดทางแยกอำเภอเสมิงครับจุดนี้จะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นหอพักของเพื่อนผมประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรและพอสัญญาณไฟเขียวก็เลี้ยวขวาอีกประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายครับแต่ว่ารถติดไฟแดงนานมากครับกว่าจะผ่านไฟเขียวขับออกมาได้แต่พอขับออกมาได้ก็บิดคันเร่งหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มาพิชิตจุดหมายคือสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติออบขานครับก่อนจะเข้าสู่ตัวอุทยานก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการดูแลด้านหน้าทางเข้าให้เราลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรตามกฎระเบียบของสถานที่ครับและแล้วผมก็เดินทางมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติออบขานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับจากจุดทางเข้าเมื่อกี้ที่มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรจนมาถึงจุดนี้ประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับเมื่อมาถึงก็จะพบกับองค์ประกอบของธรรมชาติลำธารป่าไม้ทิวเขาที่เขียวขจีมองดูแล้วรู้สึกสดชื่นเย็นตาสบายใจมากครับตรงจุดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์ประกอบธรรมชาติยังไม่ใช่จุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญของสถานที่ครับแต่ก็เป็นเสน่ห์ธรรมชาติที่ดึงดูดความน่าสนใจให้อยากเข้าไปชมจุดที่เป็นไฮไลท์ด้านในต่อครับสภาพเส้นทางก่อนจะเข้ามาถึงตัวอุทยานก็จะมีจุดที่เป็นทางดินลูกรังเล็กน้อยนอกนั้นเป็นทางลาดยางมะตอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมขับรถมาถึงบริเวณจุดที่เป็นลานจอดรถของตัวอุทยานที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มีความเงียบสงบร่มรื่นมากครับโซนนี้จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวมีทั้งร้านค้าสวัสดิการร้านกาแฟร้านอาหารห้องน้ำสุขาที่คอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติครับเป็นภาพอุทยานแห่งชาติออบขานที่มีความแตกต่างไปจากที่ผมเคยมาเมื่อปีพศสองห้าสี่เก้าเป็นอย่างมากทั้งอาคารถนนภูมิทัศน์มีการจัดระเบียบพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้สถานที่อุทยานดูมีความน่าสนใจดึงดูดสายตาให้แก่นักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวครับสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนผู้คนนักท่องเที่ยวก็อาจไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เป็นจังหวะฤดูที่มีระดับกระแสน้ำไหลเชี่ยวบวกกับสีของลำธารที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่ผมเคยมาเมื่อปีพศสองห้าสี่เก้าผมจำได้ว่าลำธารออบขานมีสีใสไม่ได้มีสีโอวัลตินอย่างที่เห็นณตอนนี้ครับผมยังลงไปเล่นน้ำในลำธารอยู่แต่จำไม่ได้ว่าตรงจุดไหนมาถึงขนาดนี้ต้องเดินสำรวจสถานที่หรือฟื้นความทรงจำกันหน่อยครับริมฝั่งลำธารออบขาน เก้ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเต็มไปด้วยแผ่นหินขนาดใหญ่หลายระดับชั้นและมีทรายปะปนอยู่เป็นส่วนน้อยบางจุดครับผมเดินมาหยุดอยู่ตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีทำเลดีมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างรอบๆครับบางคนอยากไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลส่วนผมขอนั่งโง่ๆอยู่ริมตลิ่งลำธารกรมอุทยานแห่งชาติออบขานจังหวัดเชียงใหม่ก็แล้วกันนะครับชีวิตก็เหมือนสายน้ำย้อนกลับไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้และมีทางไปตามทางของตัวเองเสมออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่ต้องทำแค่นั้นพอบางช่วงเวลาของชีวิตมันก็หนักเกินกว่าเราจะดันทุรันหยุดบ้างพักบ้างเพื่อเติมกำลังใจตัวเองให้เต็มที่แล้วค่อยลุกขึ้นยืนก้าวเดินต่อไปที่สุดของชีวิตคือการได้โบยบินอย่างเป็นอิสระภายในอุทยานแห่งชาติออบขานมีจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจที่ใครมาแล้วจะต้องไม่พลาดต้องมาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆกลับบ้านไปครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกิจกรรมเดินป่าศึกษาเส้นทางธรรมชาติชมพันไม้ดูนกดูผีเสื้อดูดาวตั้งแคมป์พักแรมบอกเลยสถานที่แห่งนี้ตอบโจทย์ได้ครับลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินปูนและหินอัคนีเรียงรายสลับซับซ้อนแนวเขาวางตัวในแนวทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกเป็นแนวเทือกเขาเชื่อมต่อมาจากเทือกเขาในเขตอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับโอ้โหบรรยากาศวิวภูเขาเบื้องหน้าผมสวยงามยิ่งใหญ่ตะการตายิ่งกว่าจอหนังขายยากลางแปลงเลยครับจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดแรกของอุทยานที่ใครเดินขึ้นมาถึงต้องแวะชมก่อนเป็นที่แรกก่อนจะไปแวะชมจุดอื่นต่ออันนี้จุดแรกยังขนาดนี้จุดต่อไปจะขนาดไหนไปชมกันต่อครับไปครับไปใส่เกียร์หมาวิ่งขึ้นไปอย่างไวเลยครับทุกคนตามผมมาครับใครที่เป็นสายลุยชอบเดินปีนป่ายไต่หน้าผาผจญภัยน่าจะชอบเส้นทางลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ทางอุทยานสร้างไว้อำนวยความสะดวกในการเดินชมธรรมชาติให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนครับเฮ้ยเหนื่อยเหงื่อแตกเลยครับผมเดินมาไกลเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆรู้สึกว่าเหนื่อยพอได้เหมือนกันนะครับทุกคนแต่พอขึ้นมาถึงข้างบนพอมีลมพัดผ่านเข้ามาทำให้รู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายลงได้บ้างครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งมีลักษณะของพื้นหินหน้าผาที่ยื่นออกไปสามารถมองเห็นลำธารออบขานเบื้องล่างได้อย่างเล็กน้อยผมคิดในใจหากผมไปยืนตรงริมหน้าผาแล้วเก็บภาพวิวบรรยากาศสวยๆคงจะได้ทั้งภาพวิวมุมสูงมุมต่ำที่สวยงามเลยทีเดียวครับอุทยานออบขานเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกสามสิบ ไม่มีค่าบริการสถานที่เดินทางก็แสนสะดวกเพราะใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางไม่นานครับเมื่อมาถึงก็จะพบกับความสวยงามอลังการของช่องหน้าผาสูงชันที่มีแม่น้ำไหลผ่านกลางแบบนี้ครับจุดนี้คือจุดไฮไลท์ของอุทยานที่เป็นที่มาของชื่อออบขานนั่นเองครับออบขานจะมีความหมายอยู่ในตัวโดยออบคือช่องเขาแคบที่น้ำไหลผ่านและขานคือชื่อของแม่น้ำที่ไหลผ่านครับทำให้ออบขานหมายถึงช่องผาแคบที่มีแม่น้ำขานไหลผ่านนั่นเองครับโดยลักษณะรูปร่างหน้าผาของออบขานเกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกเมื่อหลายล้านปีก่อนและถูกกัดเซาะโดยกระแสน้ำทำให้เกิดรูปร่างของหินที่สวยงามแปลกตาครับออบขานเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่สวยงามสร้างสรรค์โดยธรรมชาติเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่มีป่าหลายประเภทและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิดแม่น้ำออบขานมีต้นกำเนิดมาจากดอยแม่แดดน้อยและดอยขุนแม่แดดในตำบลยั้งเมืองอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ โดยจะไหลผ่านอำเภอสะเมิงอำเภอแม่วางและอำเภอสันป่าตอง การไหลบรรจบจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงที่บ้านทุ่งเสี้ยวตำบลสะตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ สถานที่อุทยานแห่งชาติออบขานยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำวางแม่น้ำวินและแม่น้ำขานด้วยเช่นกัน ใครมีโอกาสมาจังหวัดเชียงใหม่อยากให้ลองแวะมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติออบขานกันดูนะครับ เพราะเป็นอีกสถานที่ unseen ของเชียงใหม่ที่สวยงามมากๆ ที่แบบว่าไม่คิดว่าจะมีอยู่ที่ภาคเหนือของไทยเลยจริงๆสำหรับอุทยานแห่งชาติออบขานผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมจ่าโอพาชมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ